ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี พบกันใน EP ที่ 21 นะครับ ใน 3 EP ที่ผ่านไปครับผมได้เล่าให้ฟังถึง การเจริญเติบโตนะครับของเมืองที่เรียกว่าเป็นเมือง ที่มีการพัฒนาสูงที่สุดเมืองหนึ่งของโลกอย่างเซินเจิ้นนะครับแล้วก็วิธีการที่ผู้ประกอบการนะฮะทำงานร่วมกับ ภาครัฐนะครับของประเทศจีนนะครับในการที่จะทำให้เมืองเมืองหนึ่งที่มาจากไม่มีอะไรเลยนะครับให้กลายเป็นเมืองที่เป็นเมืองชั้นนำของโลกได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับ ทีนี้ เซินเจิ้นเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในด้านฝั่งตะวันออกของประเทศจีนนะฮะถ้าลองเปิดแผนที่ประเทศจีนแล้วก็ดูตามไปพร้อมกับผมเนี่ยนะครับทางด้านตะวันออกที่ติดกับ ทะเลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นข้างบนก็จะมี เซี่ยงไฮ้นะครับไล่ลงมานะครับ กวางโจวนะครับเซินเจิ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลจีนเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆนะครับในการที่จะพัฒนานะครับเพราะมันพัฒนาง่ายกว่านะครับเนื่องจากมันมีทางออกที่ติดทะเลการค้าขายต่างๆมันมีท่าเรือนะครับในการที่จะส่งออกทางเรือนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการส่งออกทางเรือเนี่ยมันเป็น เส้นทางการลำเลียงสินค้าที่ เป็นเส้นทางหลักนะครับ แล้วก็ทำให้การเจริญเติบโตต่างๆเนี่ยมันเข้ามาจากทางฝั่งตะวันออกก่อนนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดในตอนที่ ประเทศจีนเพิ่งเริ่มเปิดประเทศแรกๆนะครับ ก็40ปีก่อนนะครับ แล้วก็ที่ผมเข้าไปก็ประมาณสัก20ปีก่อนนะครับก็เขาก็ค่อยๆพลิกฟื้นเมืองตรงนั้นขึ้นมาทีนี้ ผมอยากจะชวนมาดูในฝั่งตะวันตกครับ ใน ช่วงปี 2010 2020 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับรัฐบาลจีนพยายามที่จะเอาทรัพยากรเนี่ยใส่เข้าไปในพื้นที่ที่อยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศจีน สาเหตุเพราะว่าการที่จะมาเอาทรัพยากรต่างๆใส่เข้าไปในทางฝั่งตะวันออกเนี่ย มันทำให้ตัวเลขการเจริญเติบโตของ GDP เนี่ยมันไม่ได้หวือหวาอย่างที่ผ่านมาแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยโอ้โหพัฒนาเซินเจิ้นพัฒนากวงโจวพัฒนา เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับมันทำเป็นหัวลากที่ทำให้ประเทศเนี่ยมี GDP โตระดับ 8% นะครับ 9% อย่างแย่ก็ 6% อะไรทำนองนี้เนี่ยฮะมาติดต่อกันเป็นเวลาเป็น 10 ปีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะไปให้มันโตแบบนั้นเนี่ยมันลำบากมากแล้วนะครับงั้นทำเต็มที่กับ 2% 3% ก็โอ้โหเหนื่อยมากแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องพยายามที่จะมาพัฒนาพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกครับทางฝั่งตะวันตกเนี่ย เป็นพื้นที่ที่คนไทยเราอาจจะไม่คุ้นเคยมากนักนะครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่ามันมีเมืองที่เป็นเมืองมหานครอยู่ในแถบนั้น หลายท่านอาจจะ ประหลาดใจนะครับผมกำลังพูดถึง มณฑลอย่างมณฑลเสฉวนนะครับซึ่งก็จะมีเมืองหลักอย่างเมืองเฉิงตูนะครับมีฉงชิ่งนะครับที่เป็นอีก พื้นที่หนึ่งนะครับ ฉงชิ่งเนี่ยเป็นมหานคร ที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศจีนแล้วก็ของโลกนะครับมีประชากรในเมืองถึง31ล้านคนนะครับแล้วก็ในมณฑลเสฉวนเนี่ยก็มีประชากรถึง80กว่าล้านคนนะครับ สิ่งที่รัฐบาลจีนทำครับ คือจะเอาพื้นที่ฉงชิ่งกับเฉิงตูเนี่ยครับรวมกันแล้วก็สร้างเป็นคลัสเตอร์ครับที่เรียกว่าคลัสเตอร์เฉิงหยูนะครับ ซึ่งเป็นการวางยุทธศาสตร์ครับให้พื้นที่นี้นะครับกลายเป็นคลัสเตอร์ที่จะกลายเป็นมหานครครับแห่งอำนาจทางเศรษฐกิจแห่งที่4นะครับ โดยวางเป้าให้เป็นซิลิคอนวัลเลย์ของฝั่งตะวันตกของจีนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในพื้นที่ ฉงชิ่งเนี่ยนะครับเฉิงตูแล้วก็ฉงชิ่งรวมกันเนี่ยนะครับมีบริษัทที่อยู่ใน Top 500 Fortune นะครับอยู่มากกว่าครึ่ง นะครับที่มีบริษัทที่มีสาขาต่างๆอยู่ในพื้นที่นี้นะครับแล้วก็มีชื่อเสียงครับในการเป็นพื้นที่ที่บริษัทไฮเทคต่างๆแล้วก็บริษัทที่มีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาตั้งอยู่ที่นี่นะครับ นี่ต้องบอกว่ามหานครทั้ง4ของจีนเนี่ยครับประกอบไปด้วยเมืองอย่างปักกิ่งเทียนจินเซี่ยงไฮ้แล้วก็ฉงชิ่งนะครับมี4เมืองนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปว่าฉงชิ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีประชากรมากกว่า30ล้านคนนะครับ แล้วก็ มีพื้นที่นะครับมากกว่า 31,800 ตารางกิโลเมตรใหญ่ขนาดไหนนะครับนึกถึงกรุงเทพมหานครนะครับมีพื้นที่ 1,538 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ ฉงชิ่งใหญ่กว่ากรุงเทพมหานคร20เท่าโดยประมาณนะครับนนทบุรีเนี่ย622ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็จะพอเห็นภาพนะครับว่าคำว่ามหานคร สามารถที่จะใช้กับเมืองอย่างฉงชิ่งได้เต็มที่เลยนะครับก็ฉงชิ่งเนี่ยฮะถ้าเปรียบเทียบพื้นที่นะก็คือเล็กกว่าประเทศออสเตรียนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็มีคนนิยามครับว่าเป็น metropolis you have never heard of นะครับก็คือเป็นมหานครที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ ทีนี้ที่ผ่านมาครับสองเมืองก็คือเฉิงตูแล้วก็ฉงชิ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งอยู่ห่างกันเพียงแค่165กิโลเมตรเนี่ยนะครับ จะถูกนำมาสร้างให้เป็นคลัสเตอร์ที่จะกลายเป็น ฮับทางเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้นะครับโดยจริงๆแล้ว2เมืองเนี่ยพยายามจะแข่งขันกันมาโดยตลอดที่จะให้ตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางได้จริงๆนะครับรัฐบาลจีนพอเห็นแบบนี้ก็เลยพยายามเนี่ยสร้างเป็นคลัสเตอร์เฉิงหยูนี้ขึ้นมาเลยนะครับ โดย การรวม เฉิงตูแล้วก็ฉงชิ่งเข้ามาแล้วก็อีก14เมืองรอบๆเนี่ยเข้ามาด้วยกันนะครับก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยครับกลายเป็นเมืองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับ แห่งที่4นะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ ซึ่งเมืองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็ มีเซี่ยงไฮ้นะครับเทียนจินนะครับกวงโจวฮ่องกงเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นมหาอำนาจนะครับ แล้วก็เฉิงตูนะครับมีการก่อสร้างแล้วก็เปิดสนามบินแห่งใหม่ครับซึ่งสนามบินแห่งนี้เนี่ยก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2016 นะฮะชื่อสนามบินเฉิงตูเทียนฝูนะครับ International Airport ซึ่งอันนี้ฮะจะกลายเป็นสนามบินพาณิชย์ที่น่าจะใหญ่ที่สุดของจีนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลา 5 ปีนะครับมีขนาดใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล 100 สนามนะครับซึ่งอันนี้ครับเป็นการ เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของจีนนะครับ ที่จะแก้ปัญหาเรื่องของ landlock นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของจีนเนี่ยมันไม่ได้ติดกับทางทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องพยายามที่จะเอาเส้นทางคมนาคมอื่นๆนะครับมา support ในการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของพื้นที่นี้นะครับเพื่อที่จะอะไรฮะ ให้มันเกิดการสร้างงานให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนนะครับให้ความเป็นอยู่ของประชากรในพื้นที่นี้เนี่ยมันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งพื้นที่ที่มีเส้นทางที่เป็นเส้นทางรถไฟนะครับรวมถึงสนามบินแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในช่วงประมาณไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมาในปีที่แล้วนะครับ ก็รัฐบาลได้มีการประกาศครับที่จะสร้างพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น Civil Aviation Technology Zone นะครับก็เป็นพื้นที่ที่จะพัฒนาสำหรับอุตสาหกรรมการบินแล้วก็นวัตกรรมการบิน แห่งแรกของประเทศนะครับแล้วก็จะสร้างให้เป็นฮับในการพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรมการบินต่างๆนะครับโดยลงทุนไปอีกประมาณ 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็คาดว่าจะพร้อมใช้ในปี 2023 นะครับโดยยุทธศาสตร์ที่จีน นำมาใช้ในการพัฒนาเส้นทางการขนส่งนะครับของทั้งประเทศ แล้วก็เชื่อมต่อกับโลกด้วยเนี่ยก็เรียกว่ายุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative นะครับหรือ BRI นะครับก็เป็นยุทธศาสตร์ที่จะเน้นการขยายโครงสร้างนะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ต่างๆของโลกนะครับโดยพยายามที่จะทำตัวเองเนี่ยให้เป็นเหมือนศูนย์กลางนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยจีนเองก็มียุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Made in China 2025 ด้วยนะครับในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นเรียกว่าเป็น Major Factory ของโลกนะครับปัจจุบันนี้ผมก็คิดว่าเขาก็เป็นพื้นที่โรงงานสำคัญของโลกอยู่แล้วนะครับแต่จีนจะไปไกลกว่านั้นครับต้องการที่จะ สร้างให้ไอ้คำว่า Made in China ของตัวเองเนี่ยมันเป็นคำที่แสดงถึงคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็เป็นตัวเองจะกลายเป็นศูนย์กลางในการผลิตเครื่องมือเครื่องไม้ที่มีนวัตกรรมแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ ก็คลัสเตอร์แห่งนี้ครับก็เป็นคลัสเตอร์ที่ ต่อไปเนี่ย เราคนไทยคงจะมองข้ามคลัสเตอร์นี้ไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเมืองอย่างกวงโจวแล้วก็เซินเจิ้นเนี่ยสร้างความตื่นตาตื่นใจในการพัฒนาแล้วก็การขึ้นมาของเมืองเหล่านี้ให้เราเห็นอย่างน่าประหลาดใจแล้วแล้วก็ ธุรกิจหลายอย่างนะครับเราก็ต้องไปทำร่วมกับเมืองต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ก็เลี่ยงไม่ได้เช่นกันนะครับที่เราอาจจะต้องเข้าไปทำธุรกิจกับเมืองต่างๆที่เป็นเมืองหลักๆที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของจีนเช่นกันนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันครับเส้นทางรถไฟครับก็มีตามยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative ที่ผมได้เรียนไปเนี่ยนะครับจีนเองก็สร้างทางรถไฟครับยาวถึงกว่า 10,000 กิโลเมตรนะครับเชื่อมต่อจากเมืองเฉิงตูวิ่งเข้าไปที่นูรัมเบิร์กที่อยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเส้นทางขนส่งสินค้ายูเรเชียที่เร็วที่สุดนะครับ ถ้าไม่นับเครื่องบินนะครับแน่นอนว่าการขนส่งโดยเครื่องบินกับทางรางเนี่ยมันทำให้ค่าขนส่งเนี่ยมันเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์มากกว่าอยู่แล้วนะครับในเราพูดถึงสินค้าแบบทั่วๆไปนะครับไม่ใช่สินค้าที่มี high value ที่มันสามารถที่จะส่งทางเครื่องบินได้นะครับ นอกจากนั้นครับในเมืองเฉิงตูครับก็เป็นเมืองที่มีบริษัทที่พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยหลายร้อยบริษัทนะครับที่เข้ามาตั้งอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็เป็นไปตามสิ่งที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นที่ได้อธิบายไปนะครับว่า ทางรัฐบาลจีนเองเนี่ยพยายามที่จะส่งเสริมนะครับให้พื้นที่นี้กลายเป็น Silicon Valley of the West ของประเทศจีนเองนะครับ ก็นอกจากนั้นครับในพื้นที่นี้ในพื้นที่ฉงชิ่งนะครับก็ยังมีบริษัทฮาร์ดแวร์อีกมากมายนะครับเช่น HP Foxconn Quanta Computer นะครับแล้วก็ ฉงชิ่งเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นฐานการผลิตมือถือ ที่ใหญ่ที่สุดอันดับ3ของจีนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับในเฉิงตูครับมีบริษัทซอฟต์แวร์แล้วก็สตาร์ทอัพเยอะมากในขณะที่ในฉงชิ่งครับมีบริษัทที่พัฒนาฮาร์ดแวร์เทคโนโลยีเยอะมาก ฟังแล้วจะเรียกว่าน่ากลัวหรือว่าน่าสนใจ ก็อยู่ที่มุมมองนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งหัวหอกหลักของจีน ที่จะไปทิ่มแทงมหาอำนาจท้าทาย ตำแหน่งมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาได้อย่างน่าสนใจมากๆในทศวรรษที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยนหงษ์ภักดี